สุดไฮโซนินก็ออกมาเคลื่อนไหวเผยชัดสถานะสัมพันธ์อั้มพัชราภา แต่ก็ต้องบอกว่ายังคงฟินไม่ไหวสำหรับไฮโซนินชนิน เปิดภาพคู่พร้อมเผยสถานะชัดๆ กับอั้มพัชราภาว่าเป็นอะไรกัน แต่หลายคนเห็นแล้วก็ไม่เชื่อ รอลุ้นสิ้นสุดทางเพื่อนกันเหมือนเดิม เรียกว่าได้ว่าเป็นคู่แฟนคลับแห่เชียร์แห่จิ้นกันมากๆเลยทีเดียว ก็ว่าได้สำหรับซุปตาสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ เพื่อนสนิทสุดหล่ออย่างไฮโซนินชนิน หลังจากที่มีภาพน่ารักน่ารักชวนลุ้นสถานะแฟนออกมา ให้ได้จับตามองกันอยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดทั้งคู่ก็ได้แท็กทีมกวนเพื่อน ไปเที่ยวพักผ่อนแบบชิลๆที่กรุงปารีส และแน่นอนว่าก็ไม่พลาดมีช็อตน่ารักปนหวาน ออกมาให้ได้จับตากันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว จนกระทั่งต่อมาล่าสุด ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากที่ไฮโซนินจะลงภาพกลุ่มร่วมเฟรมเป็นการบายบายส่งท้ายทริปแล้วนั้น ด้านไฮโซนินเองก็ยังลงภาพรูปคู่โชว์สุดน่ารักกับสาวอั้มพัชราภา ลงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวให้ได้จิ้นกันอีกด้วย พร้อมกันนั้นเจ้าตัวก็เขียนแคปชั่นชัดเจนกับสถานะเอาไว้ว่า เพื่อนกันนะครับ มาเที่ยวเป็นเพื่อนคุณนายอั้มครับ ถึงแม้ว่างานนี้เจ้าตัวจะยืนยันสถานะว่าเป็นเพื่อนกันผ่านแคปชั่นแค่ไหนแล้วนั้น แต่ว่าฟีดแบ็กความจิ้นจากบรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ ก็ยังคงสวนทางกับกระแสที่ออกมาบอกว่าเป็นเพื่อนกัน ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นกันเลยทีเดียว บางก็บอกแคปชั่นมีพิรุธสุด ฮ่าฮ่าฮ่า บางคนก็รอระวังสิ้นสุดทางเพื่อนอยู่นะครับ เรียกว่าหลากหลายคอมเมนต์กันเลยทีเดียวละค่ะ ลุ้นให้คู่นี้ข้าม friend zone นั่นเองค่ะ เพราะว่าน่ารักไม่ไหวทั้งคู่นั่นเองจ้า